บ่มีหยังหลายพี่น้อง เคียดให้พนักงานส่งของ คือมันอย่างนี้นะ กลโกงคนสมัยนี้นะ คือได้สั่งของใน Lazada ก่อนที่เราจะสั่งเราก็เลือกดูใช่ไหม ของตรงเนี้ย ของสิ่งเนี้ยเราก็เลือกดู อันเนี้ยมันราคาแพงไม่เอา แล้วเรามาเอาของเจ้านี้ราคาถูก แล้วเราก็สั่งไปในอันที่ถูก แต่ปรากฏว่าก่อนที่จะมาถึง ก่อนที่เราจะได้รับของจริง ก็คือเราสั่งมันน่าจะได้รับของประมาณ 3 หรือ 3 วันนี่แหละ แล้วเราไม่รู้ว่าไอ้อันที่เราไม่ได้สั่งเนี่ยเขาเอาที่อยู่มาจากไหน เอาเบอร์โทรเรามาจากไหน แล้วก็ก่อนที่เขาจะมาส่งเราเนี่ย เขาก็โทรหาเรานะ สินค้ามาส่งแล้วครับ อยู่หน้าบ้านเก็บเงินปลายทาง 420 เราก็เข้าใจว่า เออ คงมาแล้ว แต่บังเอิญช่วงนั้นน่ะ ในช่วงนั้นน่ะ เราไม่อยู่บ้าน เราออกไปข้างนอก เราก็คิดว่าสินค้ามาส่งแล้ว ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโอนให้ พอโอนเงินให้มา เราไม่มีสินค้านะ รอบแรก ไม่ได้สินค้านะ ไม่มีสินค้านะ 420 ไม่มีสินค้านะ ทีนี้บ่ายๆ บ่ายๆ สินค้าตัวจริงมา ส่งสินค้าครับพี่ เก็บเงินปลายทาง 380 อันนี้เราจำได้ 380 จ่ายไป อีก วันรุ่งขึ้นมาอีก อันนึงอีก พี่เก็บเงินปลายทางนะ 420 ฮะ มาจากไหนอีกอะ ใครสั่งเหรอ เราไม่ได้สั่งนะ แต่บังเอิญวันที่สั่งน่ะ เป็นชื่อของแฟน ชื่อที่ใช้สั่งอะนะ เป็นชื่อของแฟน แต่เบอร์โทรอะที่อยู่เป็นที่อยู่ที่บ้าน แล้วก็ใช้เบอร์โทรเรา แต่ชื่อคนสั่งอะเป็นชื่อแฟน เราก็คิดเข้าใจว่าแฟนน่ะคงสั่งอีก อ้าวเหรอ แล้วมันคนละราคา เพราะราคาแรกที่เราสั่งไปก็คือมัน 380 รวมส่งใช่ไหม ส่วนไอ้ราคา ส่วนอันที่สองเก็บเงินปลายทางนั่นคือ 420 แล้วก็ฮะ เขาสั่งอีกเหรอ ทำไมเขาสั่ง เขาสั่งอะไรไม่เห็นบอก เออ เราก็รับมา แล้วก็โทรไปถามแฟนว่า พี่สั่งอะไร ทำไมมันมาส่งสองอันน่ะ แฟนบอก พี่ก็ไม่ได้สั่งอะไรนะ แค่หนูสั่งแค่นั้นแหละ อ้าว อะไรเนี่ย แบบโทรง่ายๆเห็นๆเลย แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีโทรมานะ พี่มีไปรษณีย์นะครับ อยู่หน้าบ้านเนี่ย มีเก็บเงินปลายทาง ฮะฉันไม่ได้สั่งอะไรนะ ที่อยู่อะไร ที่อยู่อะไร ปรากฏว่าที่อยู่ สมุทรปราการ อำเภอพระประแดงสมุทรปราการนั่นไม่ใช่ของฉันละฉันไม่ได้สั่งอะไร เอ้าเหรอแต่เป็นชื่อพี่เนี่ยเป็นชื่อพี่อะไร <laughs> พี่อยู่ชลบุรีถามว่าชื่ออะไรชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอ๋อไม่ใช่แล้วพี่ชื่อกิติยา Sungthong ไม่เกี่ยวนะคะ อ่ะผ่านไปอีก 2-3 วันส่งมาอีก โทรมาอีก พี่ครับ มีไปรษณีย์นะพี่ มันค้างอยู่กับผมเนี่ยเก็บเงินปลายทางกับพี่พี่ ไม่รับหรอ พี่อยู่บ้านไหมผมเข้าไปส่ง ฉันไม่ได้สั่งอะไรฉันไม่ได้ซื้ออะไร ชื่ออะไรเจ้าของชื่ออะไรเขาก็อ่านชื่อไปอีกแหละก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของฉันฉันไม่ได้สั่ง อันนี้ฉันไม่ได้สั่ง ก็คือกลโกงแบบโหโกงง่ายๆโกงเห็นเห็นโกงแบบซึ่งซึ่งหน้าจนเราแบบอะไรเนี่ยคือซื้อของหนึ่งนะซื้อของ ซื้อมาแล้วอันนึงแล้วไอ้อีกอันนึงส่งตามมาถามว่าอ่ะอันที่สองนี่ใครสั่ง ใครสั่งทำไมรู้ที่อยู่เราเออใครสั่งทำไมรู้ สามก็คือ อ๋อ ก่อนที่ของจริงจะมา มันจะเขาจะมีคนโทรมา ว่า เนี่ย จะส่งของ เก็บเงินปลายทาง ถ้าพี่ไม่อยู่ก็โอนมาณปัจจุบันนั้นคือเราเขารู้เขา คือเราคิดเราสั่งจริงเราสั่งแล้วเราก็คิดว่าของมันจะมาแล้วแล้วเราก็ไม่อยู่แล้วก็โอนให้ก่อนแต่ของจริงมันไม่มาหลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านแล้ว เรากลับมาถึงบ้านเอ้าของไปไหนเนี่ยแล้วเราก็ยังเข้าใจว่าแฟนมาเอาแล้วนะ ก็คิดว่าเออแฟนคงมาเอาแล้วแต่ปรากฏว่า เขาก็ยังไม่ได้มาเอาสักพักของสั่งที่เราสั่งจริงๆอ่ะไล่กันมา คิดเหรอว่าโทรกลับไปจะมีตึ๊ดๆอย่างเดียวสายไม่ว่างตึ๊ดๆโทรกลับแล้วก็ตึ๊ดๆอย่างเดียวสายไม่ว่างถ้าโทรกลับนะ โทรกลับเบอร์นี้นะตึ๊ดๆอย่างเดียวสายไม่ว่าง เราคิดว่าถ้าเราจะไปแจ้งความมันก็เล็กๆน้อยๆเพราะเคยไปแจ้งความแล้วตอนนั้นยอดเงิน 2,500 ที่โอนไปแล้วเขาปิดบล็อกหนีโอนไปจ้างเขายิงแอดโฆษณาแล้วตำรวจก็บอกว่า โอ๊ยเบื่อจังเลยไอ้ พวกโกงกันเนี่ยมีทุกวี่ทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงิน300กว่าบาทเงิน400กว่าบาท ก็ไม่ต้องไป มันเลยแบบ โอ้โห โกงกันง่ายๆ โกงกันเห็นๆ อยากจะเตือนนะคะ คือถ้าใครอยากจ่ายไปก็ไม่เป็นไร ใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร แต่ว่าซีเรียส <laughs> เพราะว่าเสียเงินฟรี 100-200 มันก็เงินน่ะ 300-400 มันก็เงินนะ เงินทุกวันนี้มันก็แบบ ยิ่งออกนอกบ้านไม่ค่อยจะได้ด้วย ก็ทำงานแต่อยู่ในบ้านเนาะ โอ้ยตาย ยังโมโหอยู่เลย ทีนี้อยากได้อะไรไม่สั่งละ เดินไปซื้อเลย เดินไปซื้อเลยเซ็นทรัลโฮมโปรนี่เดินไปซื้อเลยค่ะ หรือสั่งก็สั่งใกล้ๆเนี่ย สั่งไม่เกินเขตพื้นที่บ้านตัวเองเนี่ย สั่งในเขตชลบุรีเนี่ย รู้ที่อยู่แน่นอนเนี่ย แล้วก็วิ่งขับรถไปแล้วเอาเลย คือ เห็นกลโกงทุกวันนี้เนาะ มีกันทุกรูปแบบ หลายรูปแบบเลยนะ ยายอยู่บ้านนี่โดนโกงเยอะมาก เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังนะคะ ไปก่อนวันนี้ บ๊ายบาย